นอนกับผัว ดันหาร้องหาดอกดิน พูดถึงเมื่อวานดูข่าวไหม กินเหล้ากับผัว ดันพูดถึงแต่ผัวเก่า แล้วเป็นไงโยม
โดนเด็ก
โอ้ยแทง ปาดคอ โอ้ คุยอะไรไม่คุยคุยชอบแสลงชอบคุยเรื่องแสลงนี่มันทุเรศนะ แสลงงูผัวใหม่ เอาละ อำนาจของความติดสนุกติดรื่นเริงติดบันเทิง เขามีสำนวนเก่าๆดีดสีตีเป่าที่ไหนไปที่นั่นร้องรำทำเพลงที่ไหนไปที่นั่น มโหรีตีเปพาดอะไรก็เป็นต้อง ไปมันเหมือนผีสิงนะเขาบอก ไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่มาไม่เคยเป็นใครเป็นบ้างอยู่ เขาบอกตีกลองเนี่ยเสียงกลองของลิเกจะโหมโรงนี่นะ คนอยู่ที่บ้านนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ จะต้องไป นี่มันติด ได้ยินเสียงเนี่ยออกมาขนาดนั้น เสียงก็มีอำนาจ แล้วยิ่งพุทธเจ้าท่านบอกอำนาจของเสียงหญิงเสียงชายรูปหญิงรูปชาย รูปของผู้ชายก็ครอบงำจิตใจรูปของผู้หญิงจิตใจผู้หญิงเนี่ยถูกครอบงำอยู่ด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของผู้ชาย อันนี้ท่านบอกว่าเป็นอำนาจลึกลับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ แล้วก็มาตายกับอำนาจโง่ๆแบบนี้ นี่โยมสังเกตไหม ช่วงระยะปีนี้ ผัวเมียฆ่ากันตายเยอะที่สุด เมื่อเร็วๆนี้น่าทุเรศนะผัวก็แก่แล้วนะ ยังปาดคอเมียแก่อีก ปาดเพราะหึงกัน หึงว่าจะนอกใจ ระยะปีมาเนี่ยผ่านมาไม่กี่เดือนนี่นะ นับศพแทบไม่ทันแล้ว เนื่องจาก ระแวง หึงระแวงหึงระแวง แล้วก็ฆ่ากัน อันนี้เป็นเรื่อง อำนาจไฟต่ำอำนาจรูปรสกลิ่นเสียงเขาเรียกอำนาจกามคุณ ท่านสรุปสั้นๆว่าอำนาจกามคุณ มันทำให้คนทีนี้มีคำนิดหนึ่งนะกามคุณเนี่ยทำไมถึงเรียกไม่ทำไมเรียกน่าจะเรียกกามโทษ จริงไหม ทำไมไปเติมคุณให้กามอ่ะ มีคนอธิบายกันมาเคยได้ฟังเข้าทาง เขาบอกไก่เนี่ย ถ้าไม่ได้ตัวเมีย มาอยู่ข้างๆมันจะขันไหม ไม่มีอารมณ์ขัน นอนปีกตกอยู่นั่นนะ ถ้าเลี้ยงตัวเมียก็กิ๊กก็กิ๊กหน่อยขันเจ๊กเลย ไอ้นี่กามคุณของสัตว์ สัตว์จะมีพลังที่สุดถ้าได้ไออารมณ์ทางสืบพันธุ์ด้วยกามคุณของมันนี่ มันจะแข็งแรง นึกถึงสมัยที่ตอนเด็กๆเขามั่นหมายจะแต่งงานกันเนี่ย นัดวันสุขดิบวันแต่ง จะมีงานบ้านเจ้าสาวเนี่ย ผู้ชายนี่จะต้องไปช่วยทำอะไร มันไม่มีเตาแก๊ส ต้องไปผ่าฟืน ไอ้ผู้ชายมันผ่าฟืนนี่เจ้าสาวดูนี่โยม ถ้าเจ้าสาวมายืนดูเนี่ยพอตาแม่ยายยืนดูนี่มันผ่าไปยังไงโยม ก็ผ่าที่บ้านมันช่วยพ่อมันแม่มัน มันผ่าไม่มีคุณ มันผ่าไม่สนองคุณพ่อคุณแม่มันเลย แต่ถ้า หน้าเจ้าสาวที่มันจะแต่งงานเนี่ย เขาบอกมันขยันผ่าเป็นวักเป็นเวร ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย นี่ แล้วผ่าฟืนนี่แตกเป็นซีกเลยแต่ผ่าให้แม่ให้พ่อสามจิ๊กยังไม่ทะลุ กามคุณ มีท่านที่อธิบายไว้ดี ท่านเสียชีวิตแล้ว เขมานันทะ อธิบายดีมาก ท่านบอกว่าถ้าเอากามคุณเอาความรักเป็นโมทีฟ คือเอาเป็นแรงผลักดัน ไอ้นักศึกษาสองคนมันรักกัน แล้วมันก็จะหมายมั่นแต่งงานกัน แต่มันมีข้อแม้ว่าเราต้องเรียนจบไปได้พร้อมกัน เราถึงจะแต่งงานกัน โอ้โห มันดูตำราเป็นวรรคเป็นเวรเลย เพื่อมันจะได้ แต่งงานแต่ถ้าไม่มีเป้าหมายจะได้แต่งงานได้กามคุณ มันอาจจะเรียนหนังสือไม่แข็งไม่เก่งไม่คล่อง ไม่เต็มที่เหมือนกับ ได้สัญญากับคนรัก ว่าถ้าจบได้ปริญญาด้วยกัน เราถึงจะแต่งงานกัน แล้วบางทีก็แปลกนะ แทนที่จะมาหลงไหลไฟต่ำอารมณ์มันไปอยากรู้อยากเรียนเป็นพหูสูตรไปเลย ไม่มีการมาดึงดูด มันพาดไปเลย นั่นเขาจึงเรียกว่ามันมีกามคุณ เนี่ยเป็นคุณ ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่มันเป็นอะไรปัจจุบันนี้ กามโทษ มันกับเด็กผู้หญิงแล้วม.4 ม.5 แล้วก็ฆ่าไปเผายางเลย ตอนนี้ มันเป็นโทษจะมากกว่าเป็นคุณ เพราะมันไม่เอาเป็นตัวพลัง ให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะ และโยมว่ามีไหม กามคุณเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นกัลยาณมิตรได้ไหม เมื่อก่อนเป็นคู่กระหายเนื้อหนัง ต่อไปต่อไปมันกลายเป็น กัลยาณมิตรมาเป็นเพื่อนกันเถอะ อย่ามาหมกมุ่นเลย มาดูแลกันป่วยเจ็บยามทุกข์ยามยากกันเถอะ มันพาเขาเรียกอะไร ภาษาทางธรรมะเขาเรียกภาวิตญาณ ไอ้กามคุณนี่เป็นสัญชาตญาณมนุษย์สัตว์ กินนอนสืบพันธุ์หนีภัยคนกับสัตว์มีเสมอกัน ต่างกันที่มีธรรมะคนกินมีธรรมะมันก็เลือกกินเป็นไอ้คนไม่มีธรรมะกินไม่เลือก ไอ้คนนอน สวดมนต์ สวดพร ไอ้คนไม่มีธรรมะซุกหัวนอนเลย คนสืบพันธุ์ก็เหมือนกันถ้ามีธรรมะมันจะสืบพันธุ์แบบมีภาวิตญาณมันจะทำไประยะหนึ่งเพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่จมหมก ตกติด ต่ำตมจมอยู่อย่างนั้นต่อไป สุดท้าย หนีภัย คนสมัยนี้มีการอะไรฝึกซ้อมภัย ฝึกหนีภัย ฝึกสู้ภัย การหนีภัยการกู้ภัย เขาบอกว่าประเทศอะไรโย หน่วยกู้ภัยเขาเยี่ยมที่สุดในโลก อเมริกายังต้องไปพึ่งหน่วยกู้ภัยของประเทศนี้เลย อิสราเอลนี่เขามีหน่วยฝึกเรื่องประสบภัยพิบัติยังไงยังไง ประเทศที่มีภัยมากๆเช่นภัยทางทะเล สึนามิภูเขาไฟระเบิด ประเทศพวกนี้เขาจะมีการซ้อม หนีภัย สู้ภัยแก้ภัยกู้ภัย ได้ดี นี่คือภาวิตญาณ กามคุณก็เหมือนกันมันจะมีอำนาจให้คนหลงไหล มากมายยังไงก็ตาม แต่ถ้าฝึกภาวิตญาณให้ดี มันจะกลายมาเป็นพลังให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ สำเร็จแม้กระทั่ง ในมรรคผลยังได้เลย ถ้าคู่รักคู่ครองคู่นั้น มาแข่งกัน พูดกันทุกวันว่ายังไง ว่าไงถ้าฉันตายนะ แกอย่าร้องไห้นะว่าชาติหน้าเจอกันอีกนะ แกต้องพูดว่าไง ขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเลยนะ เราอยู่กันมาลำบากเหลือเกิน ภาระมากเหลือเกิน แกก็เป็นภาระให้ฉันฉันก็เป็นภาระให้แก งั้นแกกับฉันชาตินี้เป็นชาติ มุ่งหน้าที่จะพัฒนา ภาวิตญาณให้แซงเลย สัญชาตญาณไฟต่ำ อันนี้มันก็มีเป็นผลได้ ถ้าเราไม่ลืมคำว่า เราไม่ใช่สัตว์ ที่จะทำไปเรื่อย กินแบบสัตว์ไม่เลือก นอนแบบ โอ้แบบไม่มีอะไรที่จะระลึกได้ก่อนนอนเลย จะกำหนดลมหายใจอะไรก็ไม่นอนเลยไม่นอนซุกหัวนอนเลย เนี่ยเขาจึงเรียกว่าภาวิตญาณให้สัญชาตญาณเลื่อนอัปเดตมันขึ้นมา ให้มันสูงกว่าธรรมดาที่เคยเป็น